สรุปเกม cleaningredville เปิดเกมมาเราจะเป็นคนเก็บขยะนะคะ จะสังเกตว่ามีข้อความให้เราอ่านตลอดทาง ในตอนที่เราเก็บขยะ เราคิดว่าคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ต้องการสื่ออะไรกับเราสักอย่าง หรือไม่ก็มีลัทธิ หรือคิดอีกทีอาจจะเป็นเหมือนพวกเรื่องลัดดาแลนด์ที่มีอุปทานหมู่ฆ่าตัวตายกันเรื่อยๆ เมื่อเมื่อได้อยู่หมู่บ้านนี้นะคะ และดูเหมือนคนเก็บขยะจะเปิดเผยตอนสุดท้ายตอนที่ชนคนตายไปนะคะ ว่าจริงๆนี่คืองานของเขา แสดงว่าทุกครั้งที่มาเก็บจะต้องมีคนตายทุกครั้ง เราคิดว่าในถุงดำที่ขนมาเนี่ยบางทีอาจจะมีศพคนอยู่บ้าง เพราะข้อความที่ส่งให้กับผู้เล่นแต่ละครั้งมันดูข้างๆเหมือนพวกลัทธิหรือนับถืออะไรสักอย่าง ไม่งั้นคงไม่เป็นอุปทานหมู่ทั้งหมู่บ้าน แล้วในเกมนี้ดูเหมือนน้องแมวดำจะเป็นสัญลักษณ์ของเกมนะคะ จะเจอประมาณสองรอบในเกม มันมีความเชื่อว่าแมวดำจะนำคำสาปมานะคะ แต่โดยส่วนตัวแล้วเราไม่เชื่อนะคะ เพราะเคยเลี้ยงน้องแมวดำแล้ว น้องนิสัยดีที่สุดในบ้านเลยค่ะ ถ้าสังเกตจะมีมีดและซอสมะเขือเทศ มีดเนี่ยไม่แน่ใจว่าใช้ฆ่าคนในเกม และเอาใส่ถุงดำหรือเปล่านะคะ แต่ไอซอสมะเขือเทศเนี่ย อันนี้เหมือนคนทำเล่นตลกกับคนเล่นนะคะ เราว่ามันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ ที่จะโยนซอสมะเขือเทศมาใส่รถ สิ่งที่เราคิดได้มากที่สุดในตอนนั้นก็คือ เขาอาจจะต้องการฆ่าคนเก็บขยะ หรือไม่ก็คนเก็บขยะเนี่ยแหละค่ะ เป็นฆาตกรตัวจริง เพราะตอนสุดท้ายเขาตั้งใจชนคน แล้วก็ดูไม่ได้ตกใจอะไรด้วย เก็บศพตามปกติเหมือนฆ่าและเก็บแบบนี้ทุกวัน ทั้งหมดนี้เราวิเคราะห์ตามรูปแบบของช่องเรา เราแค่วิเคราะห์ในฐานะผู้เล่นคนหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นถ้าไปดูช่องอื่นอาจจะมีข้อที่แตกต่างก็วิจารณญาณในการชมด้วยนะคะ